สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับอยู่กับผมโค้ชแอนนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูอัปเดตเรื่องราวของโอตาวิโอกันต่อนะฮะ หงส์ยื่นข้อเสนอก้อนแรกเข้าไปแล้วนะครับรวมถึงเรื่องราวของอังกฤษนะครับก็ฉลุยในศึกยูโรนะครับแล้วก็มีคลิปที่เป็นไวรัลเลยฮะเจอร์เก้นคล็อปป์ไปขี่คอเชียร์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับถ่ายสะดุดช่วยได้นะครับขณะที่ยาธาตุตาจอมทองนะครับอาหารไม่ย่อยใครที่เป็นกรดไหลย้อนอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจของห้างขายยาจอมทองนะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีนะครับอ่ะโอเค มาดูข่าวสารกันเลยนะครับวันนี้ นะเริ่มต้นเนี่ยมาดูในศึกทีมชาติยูโรกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้อังกฤษทำศึกบิ๊กแมตช์นะครับเจอกับทางด้าน เยอรมนีนะฮะแล้วเป็นอังกฤษนะครับที่ชนะสองต่อศูนย์นะครับได้ประตูชัยจากแฮร์รี่เคนแล้วก็ ราฮิมเซอร์ลิงนะครับคนละหนึ่งลูกส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันของเราเนี่ยก็ต้องยินดีด้วยนะครับ ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปกับอังกฤษนี่แหละแล้วก็เมื่อวานนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมลงมาไล่บอลซะส่วนใหญ่แล้วก็ได้สัมผัสบอลเนี่ยประมาณสองครั้งสองครั้งที่สัมผัสเนี่ยคือการเคลียร์บอลทิ้งทั้งหมดแล้วก็ไอเคลียร์ ผลดอกสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นการเคลียร์ปุ๊บเฮนโดเคลียร์ปุ๊บแล้วก็เสียงนกหวีดเป่าเลยนะครับก็ยินดีกับอังกฤษด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะก็ถือว่ามี นักเตะลิเวอร์พูลเข้ารอบไปอีกหนึ่งคน นะครับแล้วก็ตัวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเองเนี่ยก็ออกมาโพสต์ Twitter ด้วยว่าโอ้โหเมื่อวานนี้อังกฤษเล่นกันได้ยอดเยี่ยมมากๆเราจะไปสู่เวมบลีย์กันต่อ นะ ก็คือในรอบถัดไปอาจจะมีเตะที่เวมบลีย์ด้วยแหละ เขาบอกว่าลุยกันต่อฮะในรอบ quarter final หรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายนะฮะประมาณนั้น กรุ๊ป F จำกันได้ไหมครับศึกยูโรเนี่ย เขาเรียกกันว่า Group of Death ใช่ไหมฮะมีเยอรมนีฝรั่งเศส โปรตุเกส ปรากฏว่าไอ้แก๊งกรุ๊ป F เนี่ย มาตกรอบสิบหกทีมกันทุกทีมเลย ไอ้สามทีมที่มาจาก Group of Death อะกระจายกันไปนะแต่ตกรอบหมดเลยครับเยอรมันฝรั่งเศสโปรตุเกสนี่เป็น เขาเรียกว่าเดายากจริงๆครับยูโรครั้งนี้ฮะ ทีนี้มาดูสิ่งที่มันเป็นไวรัลกันดีกว่า นะคลิปต่อไปนี้แล้วก็ภาพต่อไปนี้ที่เพื่อนๆจะได้เห็นผมต้องย้ำเพื่อนๆนะครับว่า สื่ออังกฤษแล้วก็ในโลกออนไลน์เขาแชร์กัน แชร์กันแบบเป็นสีสันนะอย่าไปซีเรียสนะเพราะเออเพราะว่ามันเป็นคลิป เจอเก้นคล็อปฮะ ขี่คอเชียร์อยู่ที่เวมบลีย์แต่เป็นเจอเก้นคล็อปตัวปลอมที่หน้าอย่างเหมือนครับคือแชร์กันเพียบเลยดูอันนี้ต้นฉบับมาจากคุณลินซี่แลมสกิลเนี่ยน่าน่าจะเป็นแฟนบอลของอังกฤษแหละที่ไปอยู่ที่เวมบลีย์แล้วก็ถ่ายลงโซเชียลดูครับโอ้โหคนรีทวีต สามพัน กว่านะ ยอดไลค์เป็นหมื่นนะดูครับอ่ะ เหมือนไหม อ่ะดูแบบคร่าวๆอย่างนี้เหมือนแค่ไหนเอาเพื่อนๆลองแสดงความเห็นกันเข้ามาโคตรเหมือนแต่จริงๆไอ้คนเนี้ย ผมเคยเห็นแล้วที่เมืองลิเวอร์พูลก็เคยมีคลิปผมเคยเปิดให้เพื่อนๆดู ถ้าใครที่เคยดูผมอ่าดูข่าวผมตลอดแล้ว เพื่อนๆจะคุ้นหน้าไอ้คนนี้มันก็อยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลมันก็ เป็นเหมือนกับคนที่หน้าเหมือนคล็อปมากอะถ้าไว้คงไว้เขาใส่นงใส่หนวดเป็นเป็นคอสเพย์เจอร์เก้นคล็อปอะแล้วรอบนี้มาที่เวมบลีย์แล้วผมว่าประสบความสำเร็จกว่าเดิมตรงที่มันคลิปมันเป็นไวรัลฮะ คนอังกฤษเขาสนใจกัน <laughs> นะแล้วก็มีเป็นรูปด้วยครับ นะ นี่ โอ้โหแบบคือเหมือนสตาร์ดังเลยฮะแฟนบอลอังกฤษนี่ขอถ่ายรูปกันเพียบเลยมันก็เป็นเรื่องปกตินะมันมีอยู่ทั้งวงการในไทยทั้งต่างประเทศมีอยู่แล้วพวกคนที่หน้าเหมือนอะเป็นเหมือนครอสเพย์อะไรแบบเนี้ย โอ้โหเหมือนจริงๆครับเหมือนมาก อ๋อนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่บางคนก็แซวว่าหรือเป็นเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปช่วยเชียร์ อังกฤษหรือเปล่าอังกฤษเลยเข้ารอบนะฮะเอามาสรุปสายกันหน่อยในศึกยูโรนะครับ ก็เนี่ยฮะรอบต่อไปเตะวันที่สองกับวันที่สามกรกฎาคมนะครับเท่ากับว่าเราจะได้พักประมาณ สองสาม วันก่อนจะเตะเบลเยียมเจออิตาลีนะฮะ สายบนนะเบลเยียมเจออิตาลีสวิตเซอร์แลนด์เจอสเปนส่วนสายล่างเนี่ยยูเครนอังกฤษแล้วก็เช็กเจอเดนมาร์กเท่ากับว่าของเราเนี่ยยังเหลือ ชากิลี่ ติอาโก้แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันสามคนในศึกยูโรหนนี้ นะครับ ส่วนโกปาอเมริกาก็สรุปหน่อยละกันเพราะว่าก็มีแก๊งนักเตะของเราไงบราซิลฟิมิโนฟาบินโญแล้วก็อาริซงเบเกอร์อันนี้ก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันนะครับอาร์เจนเจอเอกวาดอร์อุรุกวัยโคลอมเบียแล้วก็บราซิลเนี่ยนะครับเจอกับชิลีแล้วก็เปรูเจอกับปารากวัยอันนี้ก็เตะในวันที่สามเหมือนกันกับวันที่สองก็ ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันคู่ขนานกันก็จะจบพร้อมๆกันแหละครับใกล้ๆกันนะ ก็เอาใจเชียร์บราซิลด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือข่าวที่นำมาฝากเพื่อนๆที่เกี่ยวกับศึกทีมชาตินะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะก่อนที่จะไปเข้าข่าว โอตาวิโอเนี่ยนะครับ คือหนึ่งเลยเมื่อวานเนี้ยปากผมลั่นคือเขาคือโอตาวิโออยู่แล้วแต่ปากผมมันลั่นไปแบบ เป็นคล้ายๆแบบเป๊ปกวาร์ดิโอล่าแบบเป็นเป็นแบบว่าโอตาวิโอล่าจริงๆไม่ได้ชื่อโอตาวิโอล่านะชื่อโอตาวิโอนะ <laughs> ปากมันลั่นนะฮะโอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงคือโอ้โหข่าวช่วงนี้เงียบกริบเลยนะ ข่าวค่อนข้างน้อยแต่ก็พยายามคัดมาแล้ววันก่อนเนี่ยมีคน บอกว่าเอ้ยทำไมอยู่กับสื่อต่างประเทศอ่านสื่อต่างประเทศตลอดก็คัดมาเล่นได้นี่ซึ่งผมคัดแล้วครับ ผมผมคัดให้เพื่อนๆอยู่แล้วในทุกๆวันนะก็อยากให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ทีนี้เนี่ยอ่ะมาลุยกันเลยครับข่าววันนี้ ที่เรียกได้ว่าถ้าเป็นข่าวซื้อขายข่าวเนี่ยน่าจะใหญ่สุดก็มาดูความเคลื่อนไหวกันต่อนะครับในดีลของโอตาวิโอเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย อาโบล่าเนี่ยสื่อโปรตุเกสเจ้าเดิมเลยรายงานเพิ่มเติมก็คือลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้ว เจรจากับทางปอร์โต้อยู่แล้วข้อเสนอแรกที่ยื่นเข้าไปเนี่ยคือการยื่นเงินครับ ยี่สิบสาม ล้านยูโร บวกกับมาโก้กูยิตครับ ย้ำอีกทีนึงนะ ยี่สิบสาม ล้านยูโร บวกกับมาโก้กูยิตเพื่อขอซื้อตัวโอตาวิโอกับทางปอร์โต อย่างไรก็ตามครับ เขาบอกว่าทางประธานสโมสรของปอร์โตเนี่ยที่ชื่อว่าปินโตดาคอสตาเนี่ย ประธานแล้วก็เหล่าผู้บริหารในสโมสร ปอร์โตเนี่ยไม่ไม่ต้องการรับเงิน ยี่สิบสาม ล้านบวกกับกูยิตแบบนั้น พวกเขาต้องการเงินสด สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้สี่สิบ ล้านยูโรคืออะไรครับ คือค่าฉีกสัญญาไงครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเรคคอร์ด อีกสื่อหนึ่งของโปรตุเกสก็เคยรายงานไว้ก่อนอันนี้ว่าปอร์โต้ไม่ต้องการยื่นแบบเป็นเป็นส่วนหนึ่งของดีลแบบสลับดีลไม่เอาแบบนั้น ต้องการให้ซื้อแยกกัน เพื่อให้บัญชีมีเงินบวกไปเยอะ ถามว่าทำไมปอร์โต้ต้องการอย่างนั้นอ่ะสมมุติถ้าเขาขายเรา สี่สิบ ล้านได้ เขาลงในบัญชีส่ง Financial Fair Play เนี่ย คือบวก สี่สิบ เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้ามาใส่เป็น ยี่สิบสาม ล้านบวกกูยิตเขาบวกแค่ ยี่สิบสาม ครับ อันนี้คือการทำให้บัญชีมันเป็นเลขเงินบวกครับ ส่งยูฟ่าครับ ดังนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งเหตุผลหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งที่สำหรับผมเลยนะที่อาโบล่าหรือว่าเอโบล่าเนี่ยเขียนแล้วขัดลูกหูลูกตาผมก็คือเขาบอกว่าหงแดงไม่ได้สนใจโอตาวิโอที่จะนำเข้ามาแทนวานาดุมคนเดียวเท่านั้น ยังมีชื่อของซาอูเยเกสโอเค อันนี้เข้าใจกองกลาง และดอนเยลมาเลน ผมนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่ ท่อนล่างนี่ เห็นแล้วถึงก็ร้องฮะว่า เฮ้ย มาเลนมันกองหน้า ทำไมแบบมาใส่ว่านี่เป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลต้องการเป็นตัวแทนของมิดฟิลด์วานาดุมอ่ะ ผมเห็นแล้วร้องฮะเลยฮะที่เอโบลาเขียน แต่ทีนี้เนี่ยยังมีรายงานอีกชุดหนึ่งเพิ่มเติมด้วยครับ จาก จอร์นาว เดโนติเซียสนะฮะ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งสื่อในโปรตุเกสที่รายงานเรื่องนี้ เป็นสื่อเจ้าที่ห้าแล้วนะ ที่เล่นข่าวเรื่องนี้บอกว่าหงแดงสนใจจริงๆ แต่การที่ลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามเจรจาแบบขอลดค่าตัว ไม่อยากที่จะแบบจ่ายค่าฉีกสัญญาเต็มๆสี่สิบล้านเนี่ย มันทำให้การเจรจาเนี่ยมัน มันมันเจรจายาก และเนี่ยอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ดีลนี้โอกาสเกิดขึ้นยาก ดังนั้นเนี่ยผมสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งครับ ก็คือ ตอนนี้เนี่ย เอ่อเรายังงงแล้วก็ยังไม่ทราบจริงๆว่าจริงๆค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันมีถึงวันที่สามสิบมิถุนายนก็คือวันนี้ หรือมีถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมกันแน่ เพราะรายงานในโปรตุเกสมันแย้งกันอยู่สองข้อมูล เราไม่ทราบว่าเป็นอันไหน แต่ไม่ว่าจะเป็นอันไหนครับ เชื่อว่าลิเวอร์พูลก็พยายามเจรจาต่ออยู่เช่นกัน เจรจาเพื่อขอไม่ต้องจ่ายเต็มๆสี่สิบล้าน มันต้องอาจจะเป็นการแบบเฮ้ยขอยื่นกูหยิดผสมได้ไหมเนี่ยลิเวอร์พูลต้องการแบบนั้น เพราะว่าต่อให้ค่าฉีกสัญญาจะหมดวันนี้ ถ้าลิเวอร์พูลอยากได้จริงๆเขาก็เจรจาต่อใช่ไหมแต่ถ้าปอร์โต้เขายังคงยืนการคำเดิมว่าต้องการสี่สิบล้านเท่านั้นเนี่ยอันนี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วครับยอมไหมถ้าลิเวอร์พูลยอมจริงๆก็จ่ายไปสิสี่สิบล้านถูกไหม แล้วก็ให้เขาซื้อกูหยิดมาแยกซื้อแยกกันไงอ่ะถ้าเราตั้งกูหยิดไว้สิบห้า อ่ะให้เขาเรายื่นซื้อเขาสี่สิบล้านยูโรแล้วก็ให้เขาซื้อเราสิบห้าล้านยูโรก็ก็อย่างนี้ก็ได้ ต่างฝ่ายต่างก็จะได้ทำบัญชีของตัวเองเป็นเงินบวกไป ก็ win-win แก่ทั้งสองฝ่ายแต่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกเพื่อนๆย้ำอีกทีหนึ่งว่าสื่อสายหงส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเอ็กโค หรือว่าจะเป็น อ่า นักข่าวสายหงส์ต่างๆหรือจะเป็นโรมาโน่นักข่าวคนดังก็ตามยังไม่ออกมาเล่นข่าวเกี่ยวกับโอตาวิโอ ลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยถ้าใครได้เข้ามาดูเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลเอ็กโคจะเห็นเป็นภาพโอตาวิโอเป็นข่าวโอตาวิโอก็จริงแต่มันเป็นข่าว gossip ที่เขาก็นำจากเนี่ยแหละสื่อโปรตุเกสมาเล่าให้ฟังไม่ใช่การรายงานด้วยตัวเองแล้วก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงหรือไม่มีการออกมาปัด มีแต่วิเคราะห์ให้ฟังว่าเอ้ยถ้าย้ายมาเนี่ย โอตาวิโอจะมีบทบาทมีสถิติเทียบกับพวกมานงมาเน่ซาร่าเป็นยังไงบ้างเอาสถิติมาเทียบให้ดูกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมอาจจะ stream เกมนะ stream เกม FIFA ร้อยสี่หัวข้อก็คือ เราต้องการผู้เล่นสไตล์โอตาวิโอหรือไม่ ที่หลายๆคนเรียกว่าเนี่ยเป็นเหมือนน้องชายของคูตินโญ่เป็นสไตล์ playmaker แบบที่เราตามหาแบบนั้น เราต้องการเขาไหมเดี๋ยวมา stream เกมพูดคุยกันในเย็นนี้ช่องของผมนะครับโคตรแอคฟีฟ่าออนไลน์สี่แล้วก็ มีเปิดแพ็คด้วย T O T Y R T O T Y เออ ใช่ป่าวะหรือ T O T S ว่าสองพันยี่สิบเอ็ดตัวไอ้แพ็คใหม่เดี๋ยวมาเปิดกิจกรรมนี้กันด้วยก็ฝากติดตามด้วยสำหรับใครที่อยากชม stream เย็นนี้ประมาณทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งแถวนี้นะครับ
ทีนี้เนี่ย
โอเคฮะ นี่ติดตามในช่องของผมไว้กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวของคูตินโญ่กันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ ทางเดปอร์ติโว มุนโดเดปอร์ติโวเนี่ยก็เป็นสื่อในแคว้นกาตาลันก็ยืนยันว่าบาร์ซ่ายังไงก็น่าจะปล่อย มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจคืออย่างน้อยก็ต้องขายทำเงินแล้ว แล้วไม่คิดจะเก็บไว้ด้วยเพราะ ถ้าเก็บไว้มันยังมี option เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่ง ก็คือถ้า นักเตะลงเล่นครบหนึ่งร้อยนัดเนี่ย บาร์ซ่าจะต้องจ่ายเงินอีกหนึ่งก้อนซึ่งเป็น option เพิ่มเติมเนี่ยให้กับลิเวอร์พูล ไม่รู้ละว่าก้อนนั้นราคาเท่าไหร่บางแหล่งก็บอกว่าสิบเจ็ดล้านบางแหล่งก็บอกว่าต่ำกว่านั้น ถ้าเล่นอีกสิบนัดครบหนึ่งร้อยนัดเนี่ยแต่เขาบอกว่าบาร์ซ่ารู้ดีว่า ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายตรงนี้งั้นขายดีกว่าไม่ต้องจ่ายลิเวอร์พูลด้วยแถมถ้าขายได้เงินด้วย ก็อย่างนั้นบาร์ซ่าก็คงต้องลดค่าตัวคูตินโญ่ลงมาเยอะเลยฮะแล้วก็มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจอย่างที่บอกแต่ลิเวอร์พูลไม่สนใจนะครับคูตินโญ่ย้ำอีกทีหนึ่ง มาดูกันที่เบราดี้ฮะก็มีสื่อใน อิตาลีอย่างกัสเซตตาเดโรสปอร์ตก็ยังอัปเดตความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลและก็อีกหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ซี มิลาน ลาซิโอ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต่างก็สนใจเบราดี้ทั้งนั้นแล้วก็ทางซาสซูโอโลเนี่ยก็ปักป้ายค่าตัวของเบราดี้เอาไว้แล้วอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรนี่มันเป็นตัวเลขที่ นิยมมากเลยนะไอ้สี่สิบล้านยูโรเนี่ยโกนาเต้ก็สี่สิบล้านยูโรอันนี้ถ้าคิดเป็นเงินยูโรนะไม่ได้คิดเป็นเงินปอนด์ ไอโอตาวิโอตะกี้ก็สี่สิบล้านนี่ก็สี่สิบล้านยูโรนี่เป็นตัวเลขราคากลางกันหรือยังไงเนี่ย นะครับ <laughs> เอามาดูกันที่ดีลของจาดอนซันโชเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวคนดังนะฮะก็ยืนยันการันตีเลยฮะว่าใกล้แล้วจริงๆอีกนิดเดียวอีกไม่นานแมนยูไนเต็ดครับกับดอร์ทมุนด์น่าจะตกลงค่าตัวกันได้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบล้านยูโรเหลือเพียง ในเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆขั้นสุดท้ายว่าโครงสร้างการจ่ายเงินการจ่ายเงินต้นการจ่ายเงิน add-on การจ่ายเงิน option เพิ่มเติมมันเป็นอย่างไรแต่รวมแล้วมันคือแพ็กเกจเก้าสิบล้านยูโรที่น่าจะตกลงกันได้แล้วก็เนี่ยฮะโรมาโน่เขาก็retweet มาจากแรดฟอร์ดมันมีคนแท็กครับว่าแรดฟอร์ด อันนั้นอ่าประกาศคว้าซานโชสักทีสิแรดฟอร์ดบอก yes x คือเหมือนแรดฟอร์ดก็ทิ้งปมว่า ก็ใกล้แล้วล่ะรออีกนิดนึงนะครับดังนั้นซานโชดูทรงแล้วน่าจะลงหลุมผีนะฮะลงหลุมปีศาจแดงนะครับ ไปอยู่กับทีมแมนยูไนเต็ด มาเน่ครับอย่างที่เมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้วว่าครบรอบห้าปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็เขาก็มีการเจาะลึก ห้าปีโดยเอาปีเตอร์คาเวียสนะครับผู้ช่วยคล็อปมาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะคล็อปชอบมาเน่มานานมากแล้วตั้งแต่อยู่ดอร์ทมุนด์แล้วด้วยซ้ำปีเตอร์คาเวียสและคล็อปเนี่ยได้นั่งดูคลิปดูเทปดูไฮไลท์อ่าไม่ใช่ดูถ่ายทอดสดเลย เกมที่ซาดิโอมาเน่ลงเล่นให้กับเรดบูลซาวบวก เจอกับดอร์ทมุนด์ ปรากฏว่าเป็นเรดบูลซาวบวกที่ชนะไม่ใช่เจอดอร์ทมุนด์ขออภัยเจอบาเยิร์นและเป็นเรดบูลซาวบวกที่ชนะบาเยิร์น สามศูนย์ มาเน่ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมนั้น ซึ่ง ปีเตอร์คาเวียสบอกว่าโอ้โหนั่นแหละผมคิดเลยว่าคล็อปเนี่ยคงต้องรู้สึกเหมือนกับผมแน่ว่าโอ้โหเสียดายมากที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ยอมซื้อตอนที่อยู่กับเม็ดในฝรั่งเศสอ่ะ ไม่ไม่ยอมซื้อแบบตัดสินใจแบบลังเลไม่ซื้อไงก็เลยทำให้นักเตะย้ายไปเรดบูลซาวบวก นะและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ผมจำไว้นะผมเคยทำสกู๊ปเรื่องว่าลิเวอร์พูลมีความสำคัญที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางเครือเรดบูลและผมก็ใส่ชื่อใส่ชื่อ มาเน่มาด้วยแล้วก็มีบางคนเม้นบอกว่ามาเน่เกี่ยวอะไรกับเรดบูลก็นี่ไงฮะ มาเน่เคยอยู่เรดบูลซาวบวก อ่ะฝากไปถึงสำหรับแฟนบอลคนนั้นที่สงสัยด้วยนะฮะแล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องก็คือ มีการเปิดเผยนะครับเป็นสกู๊ปพิเศษจากราล์ฟ รังนิกเมื่อปี สองพันสิบเก้า เคยให้สัมภาษณ์ราล์ฟ รังนิกก็เป็นเหมือนผู้อำนวยการกีฬาของทางเครือเรดบูลก็เคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆทางฝั่งลิเวอร์พูลก็สนใจมาเน่มานานมากแล้ว มานานตั้งแต่ตอนอยู่เม็ดอยู่เรดบูลซาบวกแล้วแต่ ตอนนั้นเนี่ยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยบอกว่าอืมยังไม่ค่อยมั่นใจว่านักเตะที่ เล่นในกับเรดบูลซาบวกทีมในออสเตรียเนี่ยมันจะ ไหวไหมกับการมาเล่นในอังกฤษนะฮะ แบบยังลังเลณตอนนั้น แล้วก็เหมือนกับทั้งทีมงาน scout แล้วก็ไอเขาเรียกว่านะไอโมเดลเก็บสถิติอ่ะมันยังเขายังไม่ค่อยเชื่อว่าจากลีกออสเตรียจะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ไหม แต่ว่าณตอนนี้ปีเตอร์คาเวียส ผู้ช่วยคล็อปก็สรุปเลยว่าการเซ็นสัญญามาเน่คือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของสโมสรเหมือนกัน อันนี้คือผู้เล่นที่ครบเครื่อง ลุกรับวิ่งทั่วสนามปอดเหล็ก พละกำลังเยอะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรนั่นคือสิ่งที่ปีเตอร์คาเวียสให้คำนิยามมาดูกันที่ราฟาเอลเบนิเตสครับใกล้อันนี้แบบ มันจ่อจนไม่รู้จะจ่อยังไงนะครับเพราะว่าล่าสุดเขาบอกว่า ไอ้เงื่อนไขสัญญาตอนนี้หลังจากที่คุยกันมาอาทิตย์สองอาทิตย์จบแล้วสัญญาคุยกันเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงการประกาศสัญญาตกลงกันแล้วด้วยก็คือสามปีเดี๋ยวรอเอเวอร์ตันประกาศครับก็เดี๋ยวดูกันครับคือลาฟาก็ แม้ว่าจะมีเสียงจากแฟนบอลเอเวอร์ตันว่าไม่อยากได้มีป้ายแผ่นป้ายไปแขวนเขินอะไรมั่วไปหมด มีป้ายแผ่นป้ายข่มขู่ด้วยแต่เดี๋ยวตำรวจก็คงจัดการไอ้แผ่นป้ายนั้นว่ามันมาจากใครแต่ว่าอ่ะก็คงจะได้เห็นลาฟาอยู่กับเพื่อนบ้านสีน้ำเงินของเรานะฮะไม่น่าพลาดส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยที่ หลังจากรอยฮอดจ์สันวางมือไปเนี่ยล่าสุดก็ใกล้ได้เหมือนกัน set to appoint เลย เตรียมแต่งตั้งเลยฮะแพทริกเวร่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานพรีเมียร์ลีกครับจะไปคุมคริสตัลพาเลซ เดี๋ยวได้เห็นหน้าแน่ครับแพทริกนะฮะเวร่า แล้วก็เคอร์ติสโจนช่วงช่วงนี้ก็ออกกำลังเขาเรียกว่าไปพักร้อนอยู่ที่หมู่เกาะอีบิซ่านะฮะที่ประเทศสเปน แล้วก็เดี๋ยวรอมารายงานตัวฝึกซ้อมวันที่สิบสอง กรกฎาคมก็นอกจากพักร้อนแล้วเนี่ยอ่ะเห็นรูปไหมนอกจากพักร้อนแล้วก็ ออกกำลังกายอยู่ในโรงยิมด้วยคือก็ต้องฟิตพร้อมร่างกายฮะเปิดรูปให้ดูนี่ อ่าฟิตพร้อมอยู่ในโรงยิมก็คือแต่จริงๆเป็นทุกคนนักกีฬานักฟุตบอลทุกคนจะไปเที่ยวปล่อยเพลไม่ได้คือคุณก็ต้องเสียเวลาออกกำลังกายวันหนึ่ง เป็นหลักกี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปเป็น session อ่ะแล้วคุณก็ค่อยออกไปนอนพักผ่อนไปกินอะไรบ้างก็แล้วแต่คนจะดูแลสุขภาพครับนี่คือช่วงเวลาที่อาชีพของคุณต้อง ก้าวไปข้างหน้าคุณต้องจริงจังถูกไหมก็เอาใจช่วยเคอร์ติสโจนด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้ เป็นวันเกิดของผมแต่ผมไม่ได้บอกในช่องเพราะผมรู้สึกว่าแบบ หมายถึงว่าเนี่ยจะจะให้มานั่งบอกว่าเฮ้ยวันเกิดของผมนะอวยพรให้หน่อยมันก็ไม่ใช่แต่ว่าความเนี่ยมันไปแตกกลางรายการ halftime เพราะว่าไอ้พวกนี้มันรู้แล้วก็แฟนผมไงเขาซื้อซื้อเค้กฝากไอ้พวกนี้ มาให้ แฟนสาวของผมเนี่ยน้องเดียเนี่ยเขาซื้อมาให้ ปุ๊บแล้วมันก็ไป ไปเซอร์ไพรส์กลางรายการ halftime ที่ช่อง siamsport ความก็เลยแตกอ่ะในเมื่อความแตกแล้วผมก็บอกเพื่อนๆแล้วกัน <laughs> ผมอายุสามสิบแล้วนะ คือก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเดินสู่หลักสามสิบเร็วอ่ะแบบหมายถึงว่าวันนึงยังเคยคิดอยู่เลยว่าเอ้ยอีกนาน เมื่อแล้วอยู่ดีๆเหมือนวันเวลามันก็วาร์ปได้เอากูสามสิบแล้วเหรอเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้าหลักสี่เข้าหลักห้าก็ ก็คิดว่าเออมันก็เร็วนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับสุดท้ายจะเร็วจะช้า ก็ต้องอายุถึงสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอยู่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือความสุขดีกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันนะผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยที่ช่วงนี้ โอ้โหโควิด สิบเก้า เนี่ยมัน มันก็เล่นงานกันหนักจริงๆอ่ะนะครับ มันก็ต้องสู้กันต่อไปครับมีอะไร ผมยังไม่ได้โพสต์เลยผมลืมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ตามติดตามเพจไว้เดี๋ยวผมจะโพสต์แบบให้เข้ามาแปะร้านอีกทีนึงแต่ถ้าใครรอไม่ไหวมาแปะในนี้ก่อนก็ได้ในรูปนี้ เข้ามาที่รูปนี้ในเพจนะฮะแล้วมาแปะร้านไว้ นะครับช่วยได้มากน้อยผมก็ไม่ไม่รู้ละอ่ะขอบคุณทุกคน เดินไปด้วยกันครับ นะผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนวันนี้หมดเวลาแล้ว ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันลืมเลยนะฮะ ยาถ่ายหนึ่งสองสามเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้นะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพแล้วก็นี่ครับกด subscribe กดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวเจอกัน วันนี้สวัสดีครับ